สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี เอกพลแฟนเพจสุผู้สุคนครับ คือเก่าล่ะพี่น้อง นี่ เป็นตาสะออนบ่ กับข้าวหลากหลายมื้อนี้ โอ้ย มีแต่แนว แบบว่า นี่ล่ะ คันได้เลิกห้าโมงแล้วมีความสุขโลด เบิดเดือนพู้นล่ะครับ เมษา เออ นะ บ่เว้าหลาย มื้อนี้คือเก่า <laughs> มันต้องมีนารีสักนิดนึงสำหรับผม เบ้ย พอเป็นกระแสครับ
จ้า
พอเป็นกระแส อืม กระแสตัว มีส้มปลาเด้ โอ้ย ส้มงัว ส้มเนื้อ หลายมื้อแล้วล่ะ เมียว่ามันสิ เจ้าบ่กินจักเที่ยเลย เจ้ามาเอามากินเด้อ มันสิกินลาเด้ว่าซั้น เมีย เมียบอกผม
มาเร็วๆมา
เบิ่งส้ม
ไปไหม
โอ้ ใบตองยังหอมหอมอยู่
ถ้าส่งก็จะส่งภาคส่งแน่
ส้มอีหลี
ส่งจนห้องเสียหมด
ส้มเนื้อพ่อเพิ่น
เอ้า
ครับผม
มีคนเฮ็ดไว้ให้กิน
ขอบคุณครับ โอ้ย ค้างไปก่อน
มีมีอันไปเฮ็ดไว้ให้กินเนี่ยมากเนาะ
บ่รู้ว่าเห็นหน้าข้อยบ่บุเดะ ข้อยถ่ายแล้วล่ะ ข้อยไปเบิ่งให้แหน่ คันโอเคก็คือโอเค ได้อยู่บ่ หน้าข้อยได้อยู่แม่นบ่
เต็ม
เออ กล้องมันยาว มาพี่น้อง แซ่บแซ่บ
มื้อนี้เฮ็ดหยังให้กินอีก
มื้อนี้เมียต้มหน่อไม้
ลาบหมูแต่หมู่บ้าน
บักแตงผมตำเองลาบหมูแต่มื้อวาน มาครับมา
หมู
น้ำเก๊กฮวยเย็นเย็นจักแก้วหนึ่ง
พอไหมเบิ่งข่อยหุงข้าวสุดยอดเลย คนไทยเลย เหมือนอะไรนะเขาเรียกว่าคนสมัยเก่า
โอ้ อืม กำลังดีส้ม กำลังดี
ถ้ามันออกตู้เย็นมันไม่ได้ว่าธรรมดาส้มเกินนั่น
ใช้การอยู่ อืม เข้าท่าตัวล่ะ
ถามนะ เราก็เมียอันใดดีกว่ากัน
อ่า
ตอบได้ปะ
อ่า ตอบอย่างบ่คิดเลย เหล้า มันบ่เคยตั๋ว เมียดีคนละแบบ มีเมียดีก็ดีไป มีเมียบ่ดีก็
ฟ้าวหาไหม
ก็อยู่ซื่อซื่อนี่ล่ะพี่น้อง ข้อยถูกเมียสับเบิดแล้ว มื้อวานข้อยไลฟ์ YouTube บ่
เป็นยังจ้ะ อืม
เห็นบ่ เนี่ยสิบ่ไลฟ์พ่อบ้านซะบ่
ประมาณสี่คน
อืม ห้าร้อยกว่า
อ่ะ ขึ้นแหละ
ของแท้
กินในเด้อเขาว่าแม่นจะกินหลักกราบเลน
กินบ่ ห้านาทีพอแล้ว แล้วข้อยสิไล่พ่อบ้านจักหน่อย
เนี่ย
ข้อยสิไล่พ่อบ้าน ขอห้านาทีแล้ว เออให้เขาน้ำลายไหลเล่นซื่อซื่อนะ ข้อยมักบ่ ได้แล้วล่ะมั้ง ข้อยสิได้จำไว้ว่ารัศ รัศมีนี่ เอาหยัง
เจ้ามีน้ำเย็นไหม
นี่
ไม่ไม่เราจะไปเอาน้ำเย็น
ตัวใด เอาละ